ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ จะบอกว่าตอนนี้พวกเราก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ล้างการไลฟ์ไปหลายเดือนมากๆเลยนะครับ คือจะบอกตรงๆเลยว่าผมแอบไปติดถ้ำมาครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นจ้ะ วันนี้จะบอกว่าทีมงานจะพามาชมบ้านสวยๆในเขตแยกมาบเตยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงนิดนึง ตรงนี้นะครับจะบอกว่าเป็นบ้านเดี่ยวสวยๆนะครับ อยู่หลังโรงเรียนอรวิน แล้วก็ติดแยกมาบเตยนะครับ จะบอกว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนจ้ะแล้วก็การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีเสียค่าส่วนกลางด้วย ตรงนี้ใกล้กับตรงไหนบ้างเอ่ย ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนบ้านปลวกแดง แล้วก็สถานที่ราชการห้าง CK ตรงนี้เดินทางเพียงแค่ 5 นาทีเองนะครับ แล้วถ้าหากว่าจะเดินทางไป นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดนิคมสยามอีสเทิร์นตรงนี้เดินทางประมาณ 10 นาทีเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าจะเดินทางไปนิคมอมตะซิตี้ก็เดินทางประมาณ 15 นาทีเองจ้ะ เป็นบ้านเดี่ยวสวยๆนะครับ สไตล์โมเดิร์นนะครับ หลังใหญ่ๆเลยดูนะครับ ถนนหนทางอะไรก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ น้ำไฟ นู่นนี่นั่นครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับ จะบอกว่าตรงนี้นะผ่อนประมาณเดือนละประมาณ 6,000 นิดๆเองนะครับ พื้นที่คือ 30 ตารางวานะครับ 2 นอน 2 น้ำ แล้วก็ 1 ที่จอดรถนะครับ จะบอกว่าโดนใจมากๆเลยนะครับ การเดินทางอะไรนู่นนี่นั่นก็เหมาะสำหรับ ลูกค้านะครับที่ทำงานในนิคมต่างๆนะครับ ตรงนี้การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันเลยดีกว่านะครับ ผมปล่อยมาเยอะแล้ว หลังจากที่ห่างหายไปนานเหลือเกินนะครับ สนิมขึ้นแล้วตอนนี้ ดูนะครับนี่เป็นบ้านสวยๆสไตล์โมเดิร์นนะครับ จะบอกว่าเหลือเพียงแค่2หลังนะครับ2หลังสุดท้ายเลยจ้ะ มาแล้วนะครับ เจ้าเก่านะครับ คุณเปิ้ลสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านสวยๆเหมือนเดิมเนาะเรากลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วมาแล้วมาด้วยความมั่นใจ <laughs> อ่ะตรงนี้จะบอกว่าตรงนี้ได้รั้วสแตนเลสแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
เป็นรั้วสแตนเลสเลย แล้วก็สวยๆเลยเนาะตรงนี้
เลื่อนง่ายเบาๆเลยค่ะ
พร้อมเข้าอยู่เลยเนาะคุณเปิ้ล
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ หน้าบ้านเนี่ยจอดรถยนต์ได้1คันนะครับหลวมๆเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็เอามอไซค์จอดเสียบด้านข้างได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของหน้าบ้านเนี่ย ตรงนี้ต่อเติมหลังคาโรงจอดรถไว้ให้หมดแล้วเนาะตรงนี้ก็พร้อมเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันดีกว่า นี่ ตอนนี้สนิมเกาะนิดหน่อยนะครับ อาจจะตะกิกตะกักตะกุกตะกอกตะแกกนุ่นบ้างนู่นบ้างนี่บ้างนะครับ อ่ะนี่ในบ้านนะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ก็จะเป็นประตูหน้าต่างกระจกบานสไลด์เนาะแล้วก็ด้านล่างนี่ก็โอ้โหกระเบื้องเงาๆนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมหาซาวก่อนนี่ซาวเสริม มาแล้วนะครับซาวว้าว ก็ในส่วนของด้านบนนี่ตรงนี้จะได้เป็นฝ้าหลุมด้วยเนาะ
ว้าวเบาๆค่ะ
ได้เป็นส่วนของฝ้าหลุมด้วยแล้วก็ด้านในนี่ก็ น่าอยู่เนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
น่าอยู่นะครับสเปคคือ2นอน2น้ำนะครับแล้วก็มีห้องครัวอยู่ด้านในนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ
เดี๋ยวมาชมห้องนอน
ห้องนอนห้องที่1ก่อนเลยเนาะตรงนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่ๆตรงนี้ห้องนอนห้องที่1เนี่ยจะเป็นห้องน้ำในตัวเนาะคุณเปิ้ลเนาะดูนะครับห้องน้ำใหญ่มากเลยนะครับเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้เลยนะครับเนี่ยดูนะครับสวยๆเลยแล้วก็มี
ค่ะ
rain shower ตัวใหญ่นะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
rain shower ตัวใหญ่นะครับเนี่ย2ตัวเลยอาบคู่กันได้เลยนะ
<laughs>
ด้านล่างก็ปูกระเบื้องให้สวยสดงดงามนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องให้สูงถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับลายกราฟิกสวยๆเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องนอนเนาะนี่ห้องตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ครับ
ตรงนี้ด้วยค่ะ จ้ะ เตียง 6ฟุตได้สบายเลยค่ะ
เตียง6ฟุตได้สบายเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับตรงนี้ทางโครงการก็ติดตั้งปลั๊กไฟปลั๊กทีวีนู่นนี่นั่นนะครับสายเคเบิลทีวีอะไรก็ติดตั้งให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับมีรอบห้องเลยนะครับเนี่ย
ฝั่งนี้ก็ ค่ะ หน้าต่างบานใหญ่ๆเลยเนาะ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างกระจกบานสไลด์เนาะคุณเปิ้ลเนาะเปิดรับลมเย็นๆนะครับจะบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยค่อนข้างเย็นเนาะเพราะว่าติดกับป่ายางเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อากาศค่อนข้างดีนะครับตัวบ้านจะไม่ร้อนนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปชมห้องถัดไปนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับเดี๋ยวดูห้องนอนห้องที่2กันเนาะ
จ้ะ
นี่ เหมือนเดิมนะครับกระจกบานสไลด์เหมือนเดิมนะครับ
กลมกว้างเหมือนเดิม
เปิดรับลมเย็นๆได้เลยนะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็ด้านล่างห้องด้านล่างนี้ก็ติดตั้งปลั๊กไฟอะไรมาให้หมดแล้วนะคุณเปิ้ลนะรอบห้องเลยนะคุณเปิ้ล
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าตรงนี้นี่เราอยู่มุมไหนของห้องนี่ก็ ใช้ปลั๊กไฟได้ทั่วห้องเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องน้ำห้องที่2เนาะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางห้องน้ำใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี
ปลั๊กไฟเหลือๆเลยค่ะ กระเบื้องสวยๆเลยอ่ะ ค่ะ
rain shower ตัวใหญ่ให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์เนี่ยก็คือปูกระเบื้องให้ด้านล่างนี่ก็ปูให้หมดเลยเนาะทั้งหมดเลยนะคุณเปิ้ลเนาะปูให้สูงถึงเพดานเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ
ห้องครัว
ห้องถัดไปนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวโซนครัวนะครับนี่ตรงนี้ก็เคาน์เตอร์ครัวเนาะเหลือๆเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ซิงค์ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็มีช่องเก็บของนู่นนี่นั่นเนาะไว้เก็บวัสดุอุปกรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์นะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ว้าวโดนใจโดนใจมาเดี๋ยวเราไปชมหลังบ้านกันต่อ เดี๋ยวเราไปชมหลังบ้านกันต่อเนาะ
โอ
หลังบ้าน้นี่ก็มีพื้นที่ค่อนข้างเหลือเยอะเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ปูกระเบื้องซักล้างให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ดูเนี่ย ปูกระเบื้องซักล้างให้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีระบบท่อระบายน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็เดินปลั๊กอะไรไฟนู่นนี่นั่นให้หมดแล้วเนาะ
ค่ะ หลังบ้านก็ยังเหลือค่ะเหลือไว้ตากผ้าเหลือๆเลย
ดูนะครับเนี่ย ตรงนี้เราก็ติดตั้งเครื่องซักผ้าได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาเดินรอบตัวบ้านหน่อยนึง จะบอกว่าบ้านตรงนี้นี่สบายเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าต้องการผ่อนเบาๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การเดินทางอะไรเนี่ยก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานในเขตของนิคมอุตสาหกรรมมากๆเลยนะครับ ตัวบ้านเนี่ยก็ติดตั้งนู่นนี่นั่นครบถ้วนหมดแล้ว เหลือเพียงแค่หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่นะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปอยู่มุมไหนดีกว่า มุมนู้นเนาะหลังรถเนาะ
ค่ะ
แล้วเราจะได้แจ้งในส่วนของรายละเอียดแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีสื่อโซเชียลทุกๆช่องทางเลยนะครับ สามารถไปติดตามได้เนาะ TikTok YouTube Facebook นี่เรามีถึง 3 เพจเลยนะครับ แบบจัดเต็มกันไปเลยนะครับ ให้ลูกค้าค้นหาเราได้ง่ายขึ้นเนาะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของแถมกันบ้างดีกว่านะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ของแถมเรามีอะไรบ้างเอ่ย ตรงนี้จะบอกว่า ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 บาทนิดๆเองเนาะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็ตรงนี้ มีอะไรบ้างก็คือ 1. ฟรีค่าโอนราคาบ้านนะครับ แล้วก็ 2. ฟรีแอร์ให้ 1 เครื่องนะครับ แล้วก็ 3 ฟรีมิเตอร์น้ำนะครับ แล้วก็ 4 ฟรีมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้แถมเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ซิงค์ด้วยนะครับ ซิงค์ล้างจานนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ปูกระเบื้องซักล้างนะครับ แล้วก็ฟรีปูกระเบื้องโรงจอดรถนะครับ โอ้โดนใจมากๆเลย แล้วก็จะมีในส่วนของของแถมที่ทีมงาน Home for You มอบให้ด้วยนะครับ จะบอกว่าสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่ไม่ต้องกังวลนะครับ ราคาขายแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยเท่ากันกับหน้าโครงการนะ ไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ จองกับเราเนี่ยมีของแถม ไม่ใช่ของแถมนะของแถมนะ ของแถมพิเศษเพิ่มให้อีก 7 รายการนะครับ ก็มีชุดผ้านวม ชุดใหญ่ให้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ 2 แถมหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ แล้วก็ 3 แถมหม้อสุกี้ชุดใหญ่ให้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ 4 แถมพัดลมฮาตาริ แล้วก็ 5 แถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับ แล้วก็ข้อ 6 แถมกระติกน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ 7 แถมชุดมีดทำครัวนะครับ จะบอกว่าตรงนี้เราแถมให้ฟรีๆเนาะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาติดต่อเรานะครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมแจ้งนิดนึงสำหรับพวกเรานะครับ บริษัท Home for You Property Group นะครับ เรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลย พวกเรามีบ้านให้เลือกสรรในพื้นที่เนี่ยมากกว่า 200 โครงการนะครับ พวกเราเป็นเอเจนซี่นะครับ แล้วก็สำหรับเอกสารเนี่ยพวกเราพร้อมยื่นแล้วก็ดำเนินการให้ฟรี มีบริการรับปิดหนี้ให้ฟรี อาชีพอิสระแล้วก็ค้าขายเคยกู้ไม่ผ่าน เราช่วยได้นะครับดำเนินเอกสารให้ฟรีทุก ๆ ขั้นตอนจนกว่าลูกค้าจะได้บ้านจ้ะ แล้วก็สำคัญเลยนะจ๊ะตรงนี้แนะนำเพื่อนมาซื้อบ้าน แล้วมีค่าแนะนำให้สูงสุดถึง 20,000 บาท ตรงนี้จะบอกว่าตามเงื่อนไขของพวกเราด้วยนะครับ ตามเงื่อนไขของทีมงานด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมหาซาวก่อนเตรียมปิดรายการก่อน จะบอกว่าสำหรับลูกค้าที่อยากเหลือเงินทำทุนอยากผ่อนไม่แพงนะครับอยากได้บ้านทำเลใกล้ที่ทำงานถือสลิป 3-6 เดือนมาคุยกับเราได้เลยนะจ๊ะเปลี่ยนสลิปเป็นสินทรัพย์จ้ะและท่านที่อยากมีบ้านแต่ว่าติดปัญหาแบ็คลิสต์นะครับเรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยแก้ไขแล้วก็รับปิดหนี้ให้ด้วยนะครับดูเป็นเคส by เคสไปเลยจ้ะแล้วก็สำหรับท่านที่เครดิตดีผ่อนปกติแต่ภาระเยอะนะครับผ่อนหลายทางอยากรวมหนี้มาผ่อนบ้านทางเดียวแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำนะจ๊ะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษเหมือนเดิมเนาะเพียงท่านแนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับเรารับค่าแนะนำไปเลยสูงสุดถึง 20,000 บาทอันนี้ทวน2รอบไปเลยนะครับแนะนำเพื่อนมาได้เลยนะครับ
จัดไป ค่ะ
เรามีคติประจำใจในการทำงานมีอยู่3อย่างนะครับ1จริงใจ2จริงใจแล้วก็3จริงใจแล้วก็4ผมชื่ออุ้มรักที่หน้าตาดีที่สุดในปลวกแดงนะครับแต่น้ำหนักเยอะไปหน่อยนะครับ โอเควันนี้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ขอจบ EP ไว้ที่ประมาณนี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับ
ค่ะ
วันนี้สวัสดีครั่
สวัสดีคะ
บ รักลูกค้าทุกคนนะครับ อยากได้บ้านตรงไหนพื้นที่ไหนยังไงนะครับโทรมาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับทุกๆขั้นตอนของเราคือฟรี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 นะครับบ๊ายบายบุ้ย
ค่ะ
mini heart จ้า